สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็ มาพบกับวีในเกมไหมคะวันนี้ก็จะมาเล่นแบบ ยันเดเรของจริงกันนะคะ แบบตอนที่เพิ่งลงเป็นอันแรกนะก็เป็นแบบยันเดเรของปลอมใช่ไหมโอเค แบบนี้เป็นแบบยันเดเรของจริงนะคะเดี๋ยวจะมา รีวิว โอเคค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของยันเดเรแจ็คนะคะ เป็นเตียงนอนนะนี่เป็นคอม อันนี้ยังไม่ปลูกฟาง ตรงนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าแต่ไม่มีอะไรนะ ไอ้มี อยู่ <coughs> ขออภัยค่ะ อันนี้เป็นบ้านรุ่นมีนะคะ นี่นะคะ กระจกหาย แอบดูของรุ่นพี่ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ เป็นอะไรอ่ะ เลี้ยงสัตว์ ต่อไปไปชมโรงเรียนกันนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะเปิดมาก็ ไม่มีอะไรเลย อันนี้เขาให้อ่านนะคะ ค่ะ นี่เป็นอาวุธนะคะ ในโรงเรียนก่อนเลย ตรงนี้เป็นก็เป็นอะไรอะน้ำที่ให้รุ่นพี่อะตรงนั้นน่ะ รุ่นพี่มันนั่งอ่านหนังสือนะคะ อันนี้จะแบ่งเป็น part นะคะอันนี้ก็เป็นบ่อโรงเรียนแบบไม่ใช่ บ่อชมรม นี่เป็นห้อง1/1นะคะนี่เป็นอย่างนี้ค่ะ ห้องนี้ห้อง ไม่ใช่ห้องน้ำไม่ห้อง1/2ห้องนี้เป็น1/1นะคะ ตรงนี้เป็น อะไรวะ เป็นห้องพยาบาลนี่เป็นที่ชั่งน้ำหนักนะคะ ไม่น่ามานี่เป็นกล่อง แล้วก็ ห้องนี้เป็นห้องพักครูนะคะ แล้วหน้ามา มานานานา อันนี้เป็นห้องพักเป็นห้องครูใหญ่เลยนะ ห้องนี้เป็นห้องรับพาตัว ไม่มีอะไรค่ะ ชมรมทำอาหารนะคะ ห้องนี้เป็นชมรมทำอาหาร ห้องนี้เป็นชมรมการแสดง ห้องนี้เป็นชมรมลึกลับนะคะ ห้องนี้ว่างเปล่า อันนี้ห้อง ว่างเปล่า เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำ หญิง โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม ขี้ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าขังฉันเอาเดี๋ยว โอเคค่ะ ออกมาแล้วนะคะ อะไรไม่รู้เลย ห้องน้ำมันทรยศเรา ต่อไป นี่เป็นห้องน้ำชายนะคะ แต่ว่าจะไม่เข้าห้องน้ำชายค่ะ โอเคดูหมดแล้วนะคะ ต่อไป ชั้นสูง ชั้นสอง ห้องนี้เป็นห้อง2/2นะคะ ห้องนี้ นี่เป็นถังขยะนะคะ โอ้ อันนี้เป็นห้องของเราเอง2/1นะคะ อยู่ในเรียนห้องนี้นะ อันนี้เหรอ ไม่มีอะไรนะ ห้องนี้เป็นห้องสภานักเรียน เดี๋ยวเราจะไปเข้าไป ห้องนี้เป็นห้องสมุดนะคะ ห้องนี้เป็น อะไรวะ มันคือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ห้องนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ห้องนี้เป็น ห้องชมรมมิวสิก ใช่ไหม ก็ ชมรมนี้นะคะเป็นชมรมเทควันโดค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าชมรมนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็แต่ง นี่ ก็ได้เป็นอย่างนี้ นี่นะ ตรงนี้ไอบูโดมันเยิ้มมันเยิน แล้วก็อะไรอ่ะมันมาต่อสู้กันตรงนี้ มันต่อยกันนะ โอเค ห้องนี้ดูยัง อันนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์นะคะที่ อะไร ที่ยันเดเรมาเอายาพิษอะนะคะ ต่อไปชั้น2เราทัวร์หมดแล้วนะคะไปชั้น3กัน ที่ห้อง3/1นะคะ ห้องผอ.คนเก่าผู้ใหญ่คนเก่านะ ห้องนี้เป็นห้อง3/2นะที่รุ่นพี่อยู่ นี้ว่างเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะเป็นที่เราจะแอบค่ะ ถ้าสมมติพวกอาจารย์พละมาอะไรพวกนี้เราก็จะแอบตรงนี้ ได้ นะ นี่เป็นชมรมเกมมิ่งนะคะ แต่ไม่มีเก้าอี้ด้วย ห้องนี้เหรอมันไม่รู้อ่ะ มันว่างเปล่า ห้องนี้ทัวร์ยัง ตรงนั้นเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง info ค่ะ ห้อง info จัง ก็ info ครับ นี่นะคะ นี่ info จังไม่อยู่เลยนะ พอเปิดมาก็เข้าไม่ได้นะคะ ห้องนี้อะไรไม่รู้ ดูอย่างนี้ดูอย่าง โอเค อันนี้เป็นชมรมวาดรูปนะคะชมรมวาดรูปเป็นชมรมศิลปะ ชมรมนี้เหรอ ชมรมอะไรไม่รู้เดี๋ยวนะ ชมรมตอนแรกมันเป็นชมรมถ่ายอะไรวะ อ๋อแต่ไม่ถ่ายอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ โอเคต่อไป เราไปทัวร์ชั้นดาดฟ้า เราจะไปดาดฟ้านะคะ ที่ค่ะดาดฟ้า อันนี้นะคะที่จะให้โคโคนะใช่ไหมแต่ว่าโคโคนะมันไม่ได้เป็นศัตรูเราแล้วไม่ใช่หรอ เออใช่ เราเอา นี่ อ้าวเฮ้ย เราตกไปเฉยเลย ต่อไปนะคะเราจะไปทัวร์ที่ต่อไปกันค่ะ เราไปทัวร์ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นเขาวงกต อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เป็นโรงอาบน้ำนะคะแต่ว่าไม่มี แต่ว่าอะไรอะ อะไรมันเป็นโรงอาบน้ำอ่ะมันกลายเป็นแบบนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เหมือนกัน ฮะตรงนั้นนะคะตรงนั้นก็เป็นต้นซากุระ ต้นซากุระนะคะ นี่ต้นซากุระแล้วก็ตรงนั้นนะคะเป็นชมรมทำสวนเนาะ